มามี ขายดีๆนะจ๊ะ เออ เออมามี
โดดอีก
เออขายดีๆนะจ๊ะ เออจัดมินขายชง เออ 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 เออเออ อืม มาเออ มามี จัดมินขายชง
อืม
มาเร็ว
อืมอื
เออ
ม
เออ เออเออเออ มาเร็ว อืม อืม
มามี เออมามีคุยกับมามีแล้ว
อืม เออ มามีจ๋า
เดี๋ยวอีกห้าหกวันมามีก็มาตรุษจีนแล
เอ้อ
ว อ่า เออมามีมาละ
เออ อืม
เออ เอ๊
เออมามีค่ะขายดี
เออ